แบบนี้ก็ได้หรอ เปิด 5 ดาราโดนเมาส์ว่าอยู่ก่อนแต่ง รักกันมานานก็ย่อมมีคนจับตามองเป็นธรรมดา ยิ่งเป็นคู่รักที่โชว์สวีทหวานออกสื่อบ่อยๆ ก็ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้น จนบางคู่ก็ถูกครหาและโดนกระแสข่าวว่าอยู่ก่อนแต่งหรือไม่ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 ก๊อตโบ เริ่มที่คู่รักดาราที่คบมานานมาก สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อคมเข้ม ขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ อย่างหนุ่มก๊อตจิรายุ ที่คบหาดูใจกับนักแสดงสาวโบเบญจวรรณ และทั้งคู่ก็รักและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอด แถมยังเป็นคู่รักที่หมั่นคอยโชว์ความหวาน จึงไม่แปลกที่ทั้งคู่จะโดนหาว่าอยู่ก่อนแต่ง แต่งานนี้หนุ่มก๊อตก็ได้ออกมายืดอกรับแมนๆ โดยบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสมัยนี้ไปแล้ว พร้อมเมินกระแสเม้าท์มอยต่างๆอีกด้วย อันดับที่ 4 หลุยนุ่น อีกหนึ่งคู่รักดาราดัง ก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วเหมือนกัน สำหรับคู่รักมาราธอนของพระเอกหนุ่มหลุยส์สก๊อตและนักแสดงสาวนุ่นรมิดา ที่คบหากันตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน จนมาคบหาดูใจเป็นคนสนิท และกลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน จึงไม่แปลกใจที่สื่อหลายๆแหล่งมักให้ความสนใจ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแต่ละคนมีความคิดและขอบเขตของตัวเอง เราห้ามความคิดใครไม่ได้ เราก็แค่แฮปปี้แล้วที่เป็นแบบนี้ อีกอย่างเราก็อายุเยอะ มีความรับผิดชอบ และก็มีขอบเขตที่เราต้องคิดเองได้อยู่ อันดับที่ 3 กันพลอย ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ต้องอกหักเป็นแถว สำหรับคู่รักของพิธีกรและนักแสดงมากความสามารถอย่างกันกันตถาวร และแฟนสาวนอกวงการอย่างสาวพลอย ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกเมาส์ว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง ซึ่งทางหนุ่มกันก็ไม่หวั่น แถมยังบอกอีกว่าก็คนเราเป็นแฟนกัน ก็ย่อมมีไปมาหาสู่กันบ้าง อันดับที่ 2 บอยเจี๊ยบ คู่รักมาราธอนอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงที่คบหากันมานานแล้ว สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างบอยพีชเมเกอร์และนักแสดงสาวหน้าหวานอย่างเจี๊ยบพิจิตรา ต้องขอบอกเลยว่ากว่าที่จะเป็นคู่รักหวานของวงการ ทั้งคู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามากมาย ทั้งเรื่องครอบครัวหนี้สิน รวมไปถึงกระแสข่าวที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก่อนแต่ง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ใส่ใจและคอยดูแลซึ่งกันและกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีช่วงเวลาทุกข์และสุขตลอดเวลาจริงๆ อันดับที่ 1 กายฮารุ นับได้ว่าเป็นครอบครัวที่ตอนนี้ก็มีชีวิตแฮปปี้สุขสันต์สุดๆ แต่กว่าที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ในตอนนี้นั้น ทั้งหนุ่มกายและสาวฮารุก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค ทั้งกระแสข่าวและท้องก่อนแต่ง ซึ่งหนุ่มกายนั้นก็ได้ออกมายอมรับอย่างแมนๆ ว่าทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันก่อนแต่งจริง แต่ด้วยอายุที่สามารถทำงานหาเงินได้ มีครอบครัวได้แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และก็ไม่ได้ซีเรียสที่คนจะวิจารณ์ต่างๆนานาจนทุกวันนี้ทั้งคู่ก็ยังรักและดูแลกันและกัน กลายเป็นครอบครัวที่น่ารักและมีพยานน้อยถึง 3 คนนั่นเอง